สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆสี่ทุ่มตรงอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง Act Channel ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้ทราบผลผู้ที่ไม่ได้ไปต่อเป็นสองคนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเขาก็คือหนุ่มน้อยมาดทะเล้นหัวใจเต้นเป็นจังหวะน้องซีดีกันทีปีติทันหรือว่าซีดีเดอะสตาร์สิบนั่นเองครับและแน่นอนทุกสัปดาห์ครับเมื่อออกจากบ้านแล้วทางรายการของเรานะครับก็จะพาไปทำกิจกรรมสุดสนุกซึ่งในครั้งนี้เช่นเดิมครับเรายังได้รุ่นพี่เดอะสตาร์อย่างน้องสมายสุริยาและพิธีกรจาก Act Channel อย่างพี่แอนตี้อลิตานะครับพาไปทำกิจกรรมกันในครั้งนี้ครับเราพาซีดีไปที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์ที่จังหวัดสมุทรปราการรับรองครับว่ากิจกรรมในครั้งนี้สนุกตื่นเต้นมากๆแต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยทำไมเสียงดังเพราะอะไรอะคะ
เราเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไก่ตื่น
ไก่ตื่น
ถ้าไก่ตื่นปุ๊บจระเข้ก็ตื่นด้วยค่ะ
โอ้
วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเราสองคนก็เคยมาเที่ยวกันตั้งแต่เด็กๆแล้วอะเนอะ
ใช่แล้วหนูก็ต้องเคยมาเที่ยวฟาร์มจระเข้ทุกคนก็คงจะได้เคยมาเที่ยวฟาร์มจระเข้
เออเราพูดกันปกติจระเข้คงไม่ตื่นนะ
แต่ที่
โยโย่
เขาบอกมันกระโดดงับนะที่เนี้ย
โอเค อืม
มันไม่ธรรมดานะพี่แอนตี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากเห็นช็อตนั้นเอาเป็นว่าว่ายมาเบาๆก็พอ
ใช่แล้ว
วันนี้เรามีภารกิจค่ะเพราะว่าเราสองคนคือก็เคยมาถามว่าอยากมาไหมก็ก็โอเคก็ได้แต่มีคนเขาอยากมาค่ะ
โอเค นั่นน่ะสิ
นั่นก็คือหนุ่มหล่อน้องซีดีนั่นเอง
ต้อนรับเขาเลยดีกว่าค่ะ
ต้อนรับซีดีค่ะสวัสดีค่ะ มีจระเข้ตัวไหนกระโดดขึ้นมางับไหมเนี่ย
กระโดดสูงนะที่เนี่ยกระโดดสูง
ยังยังยังนอนกันอยู่
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่แบบชอบสัตว์มากนะแต่วันนี้ก็รู้สึกแบบกลัวนิดนึงเหมือนกันเพราะมันเยอะมากจริงอ่ะจระเข้อ่ะ
เยอะ
<laughs> มันเยอะมากแล้วตัวใหญ่มาก
เยอะครับ
เออซีดีไม่กลัวหรอทำไมถึงเลือกมาสวนสัตว์แล้วก็เลือกมาฟาร์มจระเข้
คือตอนเด็กๆผมชอบดูสารคดีหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วแบบตั้งแต่เด็กไม่เคยมีโอกาสมาสวนสัตว์หรืออะไรอย่างนี้เลย
ฮะ
ฮะ
จริงๆครับจริงๆ
คุณพระ
ไม่เคยมีโอกาสมาสวนสัตว์เลยเหรอะคะ
คุณผ่านชีวิตวัยเด็กมาได้ไงที่โรงเรียนไม่พาไป
<laughs> ไม่
ทัศนศึกษาเลยเหรอคะ
ไม่เลยอ่ะแต่วันนี้ก็เลยอยากอยากลองมาดูจระเข้อยากมาดูโชว์อะไรอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
งั้นเราก็เคยมีประสบการณ์ในการดูจระเข้มาแล้ว
ใช่
เอ่อถือว่าเดี๋ยวเราก็จะเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็น leader
อ่าเป็น
ครับ
เป็นคนที่จะพาชมทั่วฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์แห่งนี้เอง
ครับผม
ค่ะ
อย่างใจจดใจจ่อและ
อืม
ใจกล้ากลัวๆอยู่เหมือนกัน่
ใช วันนี้เขา
วัน
ไอ
จะพา
วันนี้สมายบอกว่าจะอาสาเอาหัวมุดเข้าไปในจระเข้
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่หมอจระเข้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้มุดธรรมดานะ
ไม่ได้เรียนมาทางด้านนี้
วิ่งสไลด์จากฟากอันนี้แล้วก็ไปแล้วหยุดอยู่คา
อ่า
ปากจระเข้อย่างนี้เลยเออล้อเล่นนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
ถามอย่างหนึ่งได้ไหม
จ๋า
คิดว่าสัตว์ในเนี้ย เราจะชอบตัวไหนมากสุด
อืมมีลิงมี
ชนิดไหนมากสุด
เมื่อกี้แอบเห็นเสือผมชอบนะเสือแบบเสือขาวอ่ะ
เออ เวลาสัก
ชอบประเทศดีอ่ะครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไอ้ชอบชอบเนี่ยถึงเวลาจริงๆแล้วจะชอบจริงหรือเปล่า
อ่า จะใจสั่นหรือ
มาเลยมา
เอ
เปล่า
เลยไม่กลัวครับไม่กลัว
อ อยากจะดูอยู่เหมือนกันอ่ะไปเดินดูดีกว่าว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะ
<laughs> ครับ
เออ
Let's go
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งอย่างที่ถ้ามาฟาร์มจระเข้แล้วไม่ทำเหมือนมาไม่ถึงค่ะ
ครับ
อ๋อ
สังเกตนี่ค่ะ
เรามีอุปกรณ์นะคะตอนนี้คือที่ให้อาหารจระเข้นั่นเองนะคะและตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่แอนตี้
อ๋อ
จุดตรงนี้
บ่อกระโดดค่ะเราไม่ได้กระโดดนะคะ
บอกกระโดดจระเข้ครับ
จระเข้จะกระโดดนี่พูดเลยนะว่าเห็นไก่แบบนี้แล้วรู้สึกหิวเอง
อ่า
ล้อเล่น <laughs> แต่ว่าพี่ก็บอกว่าบ่อนี้ธรรมดาไปมันเล็ก
ธรรมดาไปครับ อย่างเราต้องระดับบ่อใหญ่
ไปบ่อใหญ่
อ่า
จีดีไหวเหรอ
สบายสบู่
อ่ะนำเลยนำเลย
ลื่น
นำเลย
ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่ดามันจะกระโดดดึงขึ้นนะ
อุ้ยมันจะพัดหนูไปไหมเนี่ยพี่
ว้าว
พี่มัน
ไม่ตกใกล้กันนะครับ
อย่าตกใกล้กันอย่าตกใกล้กัน
เดี๋ยวเชือก
เออ
เชือกพันกัน ซีดีไปแล้ว
โอ้ อย่างเสียวเลยอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเสียวขนาดนี้เนี่ย
เป็นไงบ้างความรู้สึกนะตอนนี้
อ่ะสบายจัด
เอาลูก
สมัยปีก่อน อุ้ยฉันไม่กล้าดู
อุ้ย
ฉันไม่กล้าดูเลยอะ
ไม้ตก
จะปล่อยไม้ทำไม
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษ
ตอนนี้จระเข้ได้กินไม้เข้าไปแล้วด้วย
บอกแล้วที่ทำท่าอย่างดีมากเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ปล่อยไว้ทำไมเหรอครับ
ก็มันมันน่าตกใจอะค่ะ มัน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 ไม่ธรรมดาใช่ค่ะมันเป็นอารมณ์แบบ เสียวเสียวเสียวนะ เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
โอ
อ่
เนี่ยเมื่อกี้
้
า
ไอชิ้นเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในปากแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันรอดมาได้
เออ
คืออันนี้เป็นส่วนไหนของไก่เนี่ย รู้สึกจะเป็น
อันนี้ น่าจะ สะโพกเลย
พี่ว่าน่าเป็น
มันไม่เหลือนะพี่
นิ้วสักข้อหนึ่งอะ
นิ้ว
ที่เหลือไปหมดแล้วนะคะเหลือเพียงเท่านี้ฮะ
นิ้วอ๋อ
อ้าวสมาย
คะ
สมัยไม้ไม้ไปไหนครับ
ไม้ล่ะคะ
ไม้ส่งให้จระเข้แคะฟันเล่น พอดีว่าตกใจไปหน่อยแล้วสะดุ้ง
ตอนนี้ เชือกพันปากเลยนะจระเข้เชือกติดฟันเลย
ไปหมดเลยอ่ะ
จระเข้ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs>
จริงด้วย
น่าสงสารมาก
ไปเถอะเดี๋ยวเราจะไปดูโชว์จระเข้กันต่อนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาโชคดีนะลูก
บ๊ายบาย
น่าสงสาร
เอาเชือกออก
แล้วเจอกันใหม่
อือหือ คือที่นั่งดูอยู่นี้เนี่ยก็ว่าหวาดเสียวและตื่นเต้นแล้วแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือเดี๋ยวเราจะได้ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปครับ
ใช่ค่ะเราจะได้ลงไป
เดี๋ยวเราจะลงกันไป
คือจริงๆพี่คิดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าแม่บอกว่าอย่าลง แม่บอกว่าเออนั่งนั่งดูข้างบนก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยวมาไม่ถึงพี่แอนตี้
ใช่พอซีดีบอกปุ๊บเออเดี๋ยวพี่เดินตามหลังซีดีนี่แหละ
ใช่ จัดไปครับ
สมายไหวไหม
ไหวค่ะพี่
โถที่ไปโอเชียนเวิลด์ละกลัวปลาปลาจระเข้เฉยๆมันใช่ไหมเนี่ย
จระเข้มันก็ตัวใหญ่ไงพี่แต่ว่าปลาก็น่ารักแต่ไม่น่ารักเท่าจระเข้นะหนูว่ามันต้องเราต้องลองไปสัมผัสจระเข้กันดู
อ๋อ ใช่
ใช่
เราต้องลองดูสักครั้งหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวซีดีจะนำโดยการเอาหัวเข้าไปนะ
แล้วสมัยก็เอาไปเข้าไปทั้งตัวเลย
อ๋อ ไม่ใช่แล้วนะนะโดนกินแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
โอ้โหตังเต็มปากเลยจ้ะ
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า ดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า ฉันจะเป็นดาว
คือตั้งแต่พี่เคย จับสัตว์มาทุกชนิดนะเอาจริงไม่กลัวเลยเลยจระเข้ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวนะแต่พอมาใกล้ขนาดเนี้ย
มันน่ากลัวเนาะ
คือไม่ไว้ใจอ่ะ
มันไม่โอเคอะ
สบายไหวไหม
ไหวนะเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ตอนลงไปกลัวมันขยับกัดกลับมากัดหลังมากเลยอะ
แค่มันอ๋อก็มานิดนึงแล้วก็แบบ
มันมันก็รู้สึกกระตุกอะนะร่างกายเรากระตุกอะนะ
ใจก็กระตุกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้รู้สึกได้อย่างเดียวว่าแค่หายใจยังลำบาก
ใช่ไม่กล้าส่งเสียงดังกูตอนกูจระเข้ตกใจกลัวจระเข้อยู่ดีเออไม่ชอบเสียงนี้ขึ้นมามากัดหนูเนี้ย
เออจริง
มันมันจะทำอะไรได้
เกรงใจเกรงใจ
ใช่เกรงใจ
ไอ้ตัวนั้นจริงแล้วพี่ก็หลอกเราดูมันเหมือนไม่มีชีวิตนะ
อ๋อจริงๆแล้วมันสตาร์ไปครับ
ใช่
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 เราคิดไปเองอะ
<laughs> ลองอีกสักทีไหมแต่ที่ลุ้นสุดเนี่ยคือตอนที่ซีดี เอาแบงค์ใส่เข้าไปในปากจระเข้
ใช่
กี่รอบ
หลายครั้งด้วย
สามครับ
ทำไมอ่ะ
ลมมันแรงซะเหลือเกิน
ไม่แต่ลมแรงเนี่ยซีดีบอกว่ารอบเดียวพอแล้วรอบสองพี่บอกไม่ได้ไม่ได้ทำไม
เหงื่อไหล
ไม่ยอมด้วยนะครับต้องเอาเข้าปากให้ได้ด้วย
ใช่หมอจระเข้ไม่ยอม
ผมก็ โอเคสุดท้ายก็ทำได้
คือลุ้นมากเราสองคนยืนลุ้นแบบอืมอย่าเข้าไปใกล้เลยดีกว่า
ใช่ คือถ้าเป็นเราเราคงไม่ทำอะค่ะพี่
ไม่ทำแล้วพอเดินออกมาพี่บอกเออช่วยหยิบออกให้ด้วย <laughs> สวัสดีค่ะซีดี
พี่เองไหมคะพี่
โอ้โหลาก่อน
มาเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อค่ะ
ครับ ไปกันต่อเลยครับ
นี่แค่เริ่มต้นตะลุยสวนสัตว์ครั้งแรกของซีดียังตื่นเต้นระทึกใจขนาดนี้ ช่วงหน้ายังมีภารกิจอีกมากมายที่รอซีดีอยู่ค่ะ งานนี้จะสนุกสนานกันขนาดไหนเอาเป็นว่าอดใจรอชมกันสักครู่เดียวค่ะ
ช้างอยู่ไหนเนี่ย
ช้าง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 
แม่ อยากจะถามว่า ช้างอยู่ไหน
ช้างอยู่ไหน
นั่งครับพี่แอน
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
นั่ง นั่ง
ดูลำบาก
นั่ง
น่ารักน่ารัก
ใครที่แม่หัวเราะชอบใจจังเลยอ่ะ ถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่า
มาก
มาก มาแล้ว
ช้างมาแล้ว
แต่งตัวเสร็จโอ๊ย นางเกาะหางกันมาอย่างเงี้ยเหรอเออน่ารัก
นางมีผ้าถุงนะ
ปะถุง
ผ้าถุงเหรอ
เขาเรียกว่าทรงเครื่องคล้ายๆมะม่วงอ่ะ
เครื่องทรงเครื่องนี้ค่ะนี่มัน
คล้ายกระท้อน
อร่อย อร่อยนะ ไม่เคยหิวกัน
สาระหาไม่ได้เลยทีเดียวเฮ้ยน่ารักอ่ะ
จอง
จอง จอง
เกาะหางเกาะหางนะ
เฮ้ย
และตอนนี้ค่ะเราก็ยืนอยู่บริเวณที่เรียกว่าเป็นบ่อจระเข้
ค่ะ
ใต้สิ่งที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยมีจระเข้ตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
ข้างหลังยืนยันค่ะ
นี่ค่ะเรามี
อืม
Guinness Book
ข้อมูลนะ
World Record นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้า
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ค่ะ
เกิดเมื่อวันที่ สิบมิถุนายน
สิบมิถุนา
พศสองห้าหนึ่งห้า
ปัจจุบันก็อายุประมาณสี่สิบ
ในขณะที่
สี่สิบสอง
เออสี่สิบสองปีอ่ะ
ครับ
คุณคะความยาวหกเมตรค่ะ
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะคะ
ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะครับ
สิบเจ็ดหกเมตร
ตอนนี้สี่สิบสอง
ตอนนี้สี่สิบสอง
ไม่อยากจะพูดเลยว่าถ้าตกไปนี่จะเหลืออะไรบ้างนะคะ
แค่เมื่อกี้ตอนเอาเงินใส่ปากจระเข้เหงื่อหยดแม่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 
สามรอบไงปุ๊บไม่ได้แล้วลุงลุงเอาให้ทำไมอะมึกไม่เข้าอีกแล้วลุง
รอบสุดท้ายนี่ถอดใจตั้งแต่เราอุ้ยใจเย็นมาปะเนี่ย ไม่ใช่เนาะไม่น่าใช่อันนี้น่าจะสามเมตรเบาๆ
ไม่ใช่ครับ น่าจะสามเมตรเบา
กรุบกริบนะคะ
สามเมตรก็ใจหายแล้ว
ลักษณะเราควรจะรีบไปจากตรงนี้
โอ้
ดีกว่า
มันเป็นไม้นะ
ๆขนาดสามเมตรเมื่อกี้มันยังโดดมาถึงประมาณนี้นะถ้ามันให้ไอตัวหกเมตรมันโดดไม่โดด
ใช่
มันหนักมันหนักมันโดดไม่ได้
ทะลุ ทะลุเราพุ่งนี่เลยเหรอ
โอ้ยพูดแล้วกลัวเหลือเกิน
มันหิวอะนะ
ไปดูส่วนอื่นเถอะค่ะคุณคะไป
ครับ
ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใส่ตรงนี้จ้ะใส่ตรงนี้
หรอตอนนี้ข้างหลังเราก็เป็นกรง
เสือ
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 เสือครับ
คือตอนแรกเออเขาให้
เสือจริงๆด้วยนะ
จะมาให้เราเอ่อให้นมลูกเสือแล้วก็เออลูกเสือ
ดูคิดว่าตัวเล็กน่ารัก
คุณคะ หันไปดู
คือคือขย้ำเราได้เลย
ก็พอโตโตพอที่จะกินเนื้อแล้วไม่ได้กินแต่นม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู mission การป้อนนมเสือของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างมา
ไป ครับ เอ้ย
ชื่ออะไรนะคะ
ฟองฟาง
ฟองฟางคิ้ว
น่ารักอ่ะ
เอากินดีๆลูก มากินแล้วนี่เร็ว มาแล้วมาแล้ว ตัวนั้นชื่ออะไรคะ ปุยนุ่น come on
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
ที่ mission ป้อนนมเสือ ผ่านไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าเสือเขาติดเล่นเนาะ
ยาก ติดเล่นครับติดเล่น
เออเล่นกันใหญ่เลยไม่สนใจนมเลย
ขี้เล่น
มีชื่ออะไรบ้างนะภูผาภูดาว
ภูผาภูดาว
ฟอง
ฟองฟาง
ปอง
ฟองฟางแล้วก็
ฟองฟาง
อะไรกันละ
ปุยนุ่นปุยนุ่นปุยนุ่น
ปุยอ่าปุยนุ่น
ตัวสีขาวมันขี้กลัวมาก
ครับ
คือกว่าจะป้อนได้ยากมากแต่ของจีดีเจออะไรคะ
ยากครับ ของผมครับไม่กินดีๆไม่เอาผมหยอดเข้าไปปุ๊บ กินได้แป๊บหนึ่ง ดึงจุกหลุดเลย
กระชากจุกหลุดนมหกหมดเลย
น้องหกหมดเลยครับ
แทนที่จะกินนมเอาจุกไปเคี้ยวเล่น
เอาจุกไปกินก็ยังดีกว่าเอานิ้วผมไปกิน
เออ
โอเคก็ยังโอเค
เออนะก็คันเหงือกไงนางคันเหงือกนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยข้างหลังเรารู้สึกว่าซนเป็นลิงเลยทีเดียวนะ
ครับ
เออน่ารักอ่ะ
คะ โอ้โห
เมื่อกี้เขาโชว์เขา
อ่ะไหนซีดีคุยกับดอลล่าร์นิดนึงสิ
เมื่อกี้
ดอลล่าร์ดอลล่าร์
ลอล่า Yo man what's up
ทำเสียงเมื่อกี้ทำเสียงเมื่อกี้
ดอลล่าร์ ดอลล่าร์
ทำเสียงอะไรไม่รู้
ดอลล่าร์
เฮ้ยเหมือน โอ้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 โชว์
โอ้โอ้โอ้ คุยกันคุยกัน
เอ้ยโหดจังวะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นพอเชิญทางนี้เลยค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า
ตอนนี้ค่ะซีดีกำลังจะโชว์แมนซึ่งเป็นสิ่งที่เอ้ยถ้ามาถึงแล้วแบบไม่ทำก็ไม่ได้อ่ะ เอางูคล้องคอค่ะ เคยไหมเคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยอ่ะได้ลองละ
สองตัวเลยเหรอครับ
ดีใจด้วยอ่ะคนละตัว
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะ
โอ้ย
สุดยอดเลยโอ้โห หนึ่งสอง
จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
ช่วงหน้านะคะกลับมาพูดคุยถึงความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวสวนสัตว์เป็นครั้งแรกของซีดีรวมไปถึงความรู้สึกที่มีต่อบ้านเดอะสตาร์สิบด้วยงานนี้ซีดีจะมีอะไรมาเมาส์เพื่อนๆกันบ้างต้องรอชมกันหลังโฆษณาค่ะ
ถือได้ว่าก็เป็นการทำกิจกรรมที่ครบสมบูรณ์แบบมากกับการมาสวนสัตว์ครั้งแรกของน้องซีดีค่ะปรบมือ
ครับ ครับ
วันนี้เราได้พาคุณซีด้วยสวนสัตว์นะคะ
เปิดประสบการณ์ใหม่
สนุกมากครับ
ใช่เป็นครั้งแรกของเขา
อยู่มาถึงสิบหกปีโดยไม่เคยไปสวนสัตว์เลย
เจ็ดเจ็ด
เออสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดครับ
น่าสงสารมากนี่เราสงสารเราเลยพามา
ใช่ อืม
ครับผม
แต่ตอนนี้เราสงสารตัวเองนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะซีดีพี่อยากรู้ว่าอยู่มันอยู่ในบ้านมาทั้งหมดประมาณหกสัปดาห์
ครับ ครับผม
อ๋อ
หกสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์ได้อยากรู้ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากบ้านเดอะสตาร์บ้างคะ
ก็ที่แน่ๆก็ได้เรียนรู้เรื่องการร้องเพลงการเรียนเต้นเรียน acting อะไรเงี้ยได้แน่นอนครับแล้วก็ ที่มากกว่านั้นคือได้ประสบการณ์แล้วก็ได้มิตรภาพจากเพื่อนๆทั้งเจ็ดคนด้วย
อืม
อืม
เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้มาแข่งกันนะครับเรามาทำตามความฝันเดียวกันแล้วเรา
เรามาละ
อืม
เราก็แบบเอาใจช่วยเพื่อนตอนเพื่อนออกไปโชว์แล้วเราก็แบบเพื่อนก็เอาใจช่วยเราอย่างเงี้ยครับมันมีความสุขมากที่แบบ
อืม มัน
ได้ทำในสิ่งที่เรารักเหมือนกันแล้วแบบมีคนที่เรารักในสิ่งเดียวกันเหมือนกันนะครับ
อืมคือจริงๆเห็นซีดีในทุกสัปดาห์ก็รู้ว่าซีดีพยายามมาก
ครับ
ใช่
ซีดีพยายามหนักมาก นี่จัดอยู่ในกลุ่มเด็กอายุน้อยสุดในบ้านด้วยคือสิบหกสิบเจ็ดปี
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ใช่สามคนครับมีบิวมุก
สามคนใช่ไหม
เราเข้าใจเลยนะ
แล้วก็ซีดี
อืมความเหนื่อยความแบบท้อของเรามีบ้างไหม
เหนื่อยมันอาจจะมีบ้างครับแต่จริงๆท้อก็มีแหละครับแต่ว่ามันก็ต้องมันก็ต้องสู้อะครับ
อืม
เราได้โอกาสมาแล้วเราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
เราได้กำลังใจจากไหนบ้างจากเพื่อนจากแฟนคลับจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าจากเราเอง
ใช่ ก็ จาก จากคนรอบข้างพี่ทีมงานจากเพื่อนๆอีกทั้งเจ็ดคนแล้วก็จากแฟนๆที่ให้กำลังใจเราที่แบบคอยเชียร์เรามาโดยตลอดที่เขาคอยโหวตเขาคอยสนับสนุนเราก็เลยแบบเออมีแรงฮึดสู้ถ้าไม่มีพวกเขาก็คง ยอมแพ้ไปนานแล้ว
อยากอยากรู้ว่าแบบซีดีให้คะแนนตัวเองยังไงตั้งแต่อะวีคแรกเลย
ครับ
จนวีคล่าสุดเนี้ย
อืม
พัฒนาการของตัวเองเรารู้สึกว่าเราเราโอเคขึ้นมากขนาดไหน
ผมว่า อยู่ในบ้านโตขึ้นนะครับทำให้มีแบบความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็ หลายๆอย่างครับในเรื่องเรื่องการร้องก็มีคุณแหม่มช่วยก็ช่วยได้เยอะมากเลยแล้วก็ อีกหลายๆอย่างเลยครับประสบการณ์ผมแบบตอนแรกคือครั้งแรกที่ขึ้นเวทีเริ่มตื่นเต้นมากแล้วก็สั่นไปหมดเลยแหละแต่พอหลังๆก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกอยากจะไปร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับ
ใช่
อืม
แล้วในส่วนตัวเนี่ยซีดีคือประทับใจวีคไหนที่สุดไหม
อืม
ประทับใจวีคไหนน่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตครับล่าสุด
สิบห้านาท
อืม
ใช่เพราะแบบ
ี
ไอ้ที่ไป
มันปล่อยสุดแล้วอ่ะ
ไอ้ที่ไปอย่างเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับ
พี่เห็นภาพนิ่งคนแบบลงในโซเชียลแบบเยอะมากแล้วคือแบบตัวอ่อนลงไปแทบจะติดพื้นแล้วอ่ะ
ขายยังขายยาก ตัวอ่อนมาก
ครับ
เออเราดีไซน์อะไรออกมาให้มันเป็นแบบนี้มีแนวคิดยังไง
โอ้ยคือ เราคิดเองหมดเลยครับทั้งสคริปต์ทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพี่ทีมงานช่วยแต่ว่าส่วนใหญ่สคริปต์ก็จะเป็นเราที่แบบเป็นคนออกแบบเองแล้วก็
อืม
มุกอะไรเงี้ยครับที่ผมบอกอยากอยากเล่นกับคนดูก็คิดเองหมดเลยแล้วก็มันมันก็เลยสนุกมากครับเพราะมันออกมาจากตัวเราจริงๆ
มันได้ออกมาจากตัวเรา
อืม
ใช่
อยากทำอะไรมากที่สุด
เออเออเออ
อยากทำอะไรมากที่สุดเหรอ
อยากร้องเพลงเล่นละครละครเวที หรือว่าทำอะไร
จริงๆก็ ก็อยากลองทำหลายๆอย่างครับคือผมชอบด้านการบันเทิงอยู่แล้วไม่ว่า
อือฮึ
อืม
จะเป็นแบบเล่นละครละครเวที แต่จริงๆแล้วก็อยากร้องเพลงครับแล้วก็อยากลองทำหลายๆอย่างดูก็ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าได้รับงานอะไรมาผมก็จะทำให้เต็มที่
ฝากผลงานกันหน่อยไหม
ค่ะ
มีอะไรให้เราได้ติดตามบ้างรู้สึกไปถ่าย
ครับ
เอ็ม วี กับเขามาด้วยห้าสิบชีวิต
อ๋อ
อ่
ใช่ครับ
ของ The Star
า
อ่าสมัยก็ไป
ไปไปไปเหมือน
เออ
ใช่
กันค่ะ
ให้ซีดีฝากผลงานหน่อย
ครับผม อ่าเพลงชื่อเพลงว่า
เพลง รักของฉันนั้นคือเธอค่ะซึ่งเอ่อเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้ม
ครับ
ten Years of Love เป็น
yes sir
อืม
บทเพลงรักจาก The Star
yes sir
อืม
ที่สำคัญอย่าลืมซื้อบัตร
อ่
อ่
รอประกาศผล
า
า
ใช่ครับบัตรรอบประกาศผลนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับก็จะได้รู้กันละว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทย
ใคร
อืม
แล้วนอกจากนั้นยังมีคอนเสิร์ตของพวกเราทั้งแปดคนแล้วก็ยังมีรุ่นพี่
และ รุ่นพี่เออ
มาร่วมสนุกกันด้วยก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับพวกเราต้องการคุณครับก็
เออ
อยากจะให้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ ใช่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะจองบัตรกันได้ที่นั่งยังพอมีเหลืออยู่นะคะแล้วก็ไปเจอไปสนุกสนานกันได้เนาะให้กำลังใจพี่เต้กับพี่กั้งหน่อยดีกว่าสองคนสุดท้ายแล้วก็ฝากให้กำลังใจผ่านการโหวตด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ อ่าครับก็สำหรับพี่เต้พี่กั้งนะครับผมรู้ว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยมีความสามารถอยู่แล้วก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่ครับเพราะว่า เราได้มาถึงจุดนี้เราก็คงรู้ว่าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับก็ไปให้สุดเลยครับแล้วก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรอดูอยู่ก็อยากให้ทำให้เต็มที่ครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้ซีดีจะไปเชียร์ครับ
นะอ่ะแฟนๆโหวตด้วย
ก็ฝาก ฝากแฟนๆด้วยนะครับที่อ่ารักผมแล้วก็รักพวกเราเดอะสตาร์ทั้งสิบรุ่นเลยก็อยากจะให้ช่วยกัน เลือกว่าอยากจะได้เดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยแบบไหนนะครับก็ ก็อยากให้ร่วมกันโหวตครับแล้วก็
อืม
แล้วก็อยากได้แบบพี่เต้สีขาวร็อกมันๆหรือว่าอยากได้แบบแดนกระจายเหมือนพี่กั้งก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ
เออ
อืมอย่าเชียร์อย่าชมอย่างเดียวเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียใจอย่างตอนซีดีไม่ได้ไปต่อร้องไห้ละงมกันทั้งห้องส่ง
ใช่
<laughs> ทางบ้านน้ำตาแตกเพราะว่ามัวแต่ดูเพลินไงเพราะฉะนั้นต้องโหวต
ครับ
เต้น
กันด้วยนะคะ
มองตอนเต้นเพลินไปหน่อยเออ
เออใช่ นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณซีดีมากนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเป็นการตะลุยสวนสัตว์ครั้งแรกในชีวิตของซีดีที่เต็มที่จริงๆครับเพราะว่ามีทั้งกิจกรรมสุดสนุกนะฮะหวาดเสียวตื่นเต้นระทึกใจเรียกว่าการมาสวนสัตว์ครั้งนี้สมการรอคอยมาถึง สิบเจ็ด ปีจริงๆและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับในวันอาทิตย์นี้เราจะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นเดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยเพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใครอยากให้ใครได้เป็นเดอะสตาร์โหวตกันเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ หรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการของเราได้เช่นเดิมนะครับ ทาง Facebook เข้าไป search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษ กดไลค์นะครับ ก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกในแฟนเพจของเราได้แล้วครับ หรือว่าตอบคำถามทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ คุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่ง ออกอากาศซ้ำตอนเช้าเลยนะครับ หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้า วันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ